ต้องขอสวัสดีทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการอสรพิษวิทยา รายการที่จะคลี่คลายข้อสงสัยนะครับ แล้วก็แนะนำความรู้เกี่ยวกับเรื่องราวของงูในประเทศไทย วันนี้เป็นวันที่ 16 กรกฎาคมครับ ซึ่งเป็นวันงูโลกนะฮะ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่โลกของสัตว์เลื้อยคลานไร้ขานะฮะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้พฤติกรรมของงูให้มากขึ้นนะครับ คือในความรู้สึกของผู้คนเนี่ยเวลาเจองูนะครับ จิตใจเบื้องลึกของเราเนี่ยจะบอกว่างูมันจะเข้ามาทำร้ายเรา มันจะเข้ามาจู่โจม มันจะเข้ามากัดเรา นั่นก็คือความรู้สึกนะครับที่ถูกปลูกฝังนะครับ แล้วก็อยู่ก้นบึ้งของจิตใจ เมื่อไม่นานมานี้นะครับ ก็มีหลาย ๆ ท่านนะครับทำการส่งลิงก์นะครับคลิปวิดีโอคลิปหนึ่งมาให้เรานะครับได้รับชมนะครับ ซึ่งจะเป็นคลิปที่มีนายทหารท่านหนึ่งนะครับ ทำการเล่นกับงูจงอางนะครับ แล้วก็ลักษณะวิธีการเล่นเนี่ยเหมือนกับเล่นกับสุนัขกับแมวเลยนะครับ หลายคนก็สงสัยครับว่าทำไมงูจงอางเนี่ยมันเป็นงูที่มีความก้าวร้าวสูงมาก ทำไมมันถึงมีพฤติกรรมที่เชื่องขนาดนั้น บ้างก็ว่าเจ้างูจงอางตัวนั้นเนี่ยมันน่าจะถูกยาซึมมา บ้างก็ว่าอาจจะถูกเย็บปากมา ความจริงเป็นอย่างไรนะฮะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาคลี่คลายข้อสงสัยกันครับ
เอามาลูกมา อ่ะพ่อเร็ว ไป
พี่ดนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ทางนี้เลยพี่เชิญเลยฮะ
ครับผม
อะไรครับ อ่า โอเค
โอเค
โอเคครับผม โอ้โห
อ่ะลงล่าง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 
อ่า
ลงล่างหน่อยลงล่างหน่อย
โอเคโอเคโอเค
หนักแล้ว
ตัวนี้คุ้นๆนะครับเนี่ย
คุ้นไหมครับ
คุ้นมากๆเลย
ใช่
อ่า
ต้องคุ้นอยู่แล้ว
ให้ตัวที่ได้รับบาดเจ็บแล้วผมฝากให้พี่ดนรักษานะฮะ
ใช่ครับ
โอเคตอนนี้มีชื่อแล้ว
อันนี้เลยตอนนี้มีชื่อแล้ว
ชื่อว่า
ชิโร่ครับ
ชิโร่นะฮะ
น้องชิโร่ครับ
คือจะต้องเกริ่นที่มาที่ไปให้ทุกท่านได้เข้าใจก่อนจริงๆจงอางตัวนี้ที่พี่ดนเรียกว่าชิโร่เนี่ย คือ พื้นเพเดิมเนี่ยคือถูกทำร้ายมาแล้วมีเจ้าหน้าที่กู้ภัยนะครับไปช่วยมา
ครับ ใช่ครับ
นะครับซึ่งหลังจากที่กู้ภัยช่วยมาเขาก็ส่งมอบนะฮะมาให้กับผมนะฮะบังเอิญผมพอทราบว่าพี่ดนเนี่ยสามารถรักษางูได้นะครับก็เลยฝากพี่ดนให้ไปดูแลรักษา
ครับ
นะครับซึ่งก็หายดีแล้วนะครับ
หายดีแล้วครับปกติเลย
แล้วทำไมพฤติกรรมกลายเป็นอย่างนี้ไปแล้วล่ะพี่
เดิมทีจะมีนิสัยค่อนข้างดุร้ายเนาะ
ครับ
ก็ตอนนี้ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเขาแล้ว
อืม
ให้เขามาอยู่ในโลกของความสุขอีกรูปแบบหนึ่งที่เขาเคยอยู่ในธรรมชาติเนาะ
อือฮึครับ
ให้เขามาอยู่กับธรรมชาติของคนบ้าง
อืมอืมอืม
นะครับเปลี่ยน พฤติกรรม
ครับ
ครับอันนี้ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมแล้วไปจนขั้นที่4จะเข้าขั้นที่5แล้ว
อืม ครับคือมันจะมีอยู่5ขั้น
ใช่ครับ
เป็นยังไงบ้างพี่ดน
ขั้นที่1ก็ทำความรู้จัก
ครับ
นะครับทำความรู้จักกัน
อือฮึ
ขั้นที่2ก็ เริ่มเอามา ศึกษาเรียนรู้
อือฮึครับ
พฤติกรรมของเรา
อือฮึ
ให้เขารู้
ครับ
แล้วก็ของเขาเราต้องรู้
อืม อืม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 
นะครับพอขั้นที่3ก็เริ่มจะเอามาเรียกว่าการสัมผัส
อือฮึ
เนื้อการสัมผัสจริงๆจังๆก็คือ
ครับ
สามารถที่จะ เอามาหยิบยื่นให้กับคนอื่นๆจับได้บ้าง
อืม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 
ด้วยมือของเราเอง
ครับครับครับ
นะครับส่วนในขั้นตอนที่4นี้สามารถที่จะ ปล่อยกับพื้นแล้วใครจับก็ได้เลย
อืม
นะถ้าเกิดขั้นตอนที่3ก็จะแตกต่างกันคือ สามารถจับจากมือเราไปได้แต่ส่งต่อให้ใครอีกไม่ได้
ครับ อืมอืมฮะ
นะเขาก็จะมีนิสัยที่ เหมือนเดิมคือหวงตัว
อืมอืมอืมครับ
นะครับขั้นตอนที่4ก็คือใครจับก็ได้
ครับ
นะอย่างเนี้ยอย่างน้องนิกจับได้เลยเนี่ยลองจับดูก่อนเลย
ครับ ครับ
นะมันจะเข้าขั้นตอนที่5แล้ว
ครับที่ห้าคือ
ส่วนขั้นตอนที่5หมายถึงว่า เราต้องการให้เขาทำในสิ่งที่เราอยากให้ทำ
ครับอืม
เรียนรู้เราเรียนรู้เขามาขั้นตอนที่ 2 นะครับพอขั้นตอนที่5ก็
อืม อืมอ๋อครับ
คือเราจับหงายฝ่ามืออย่างเดียว
ครับอืม
ก็โอเค ตัวเขาใหญ่หน่อยนะ
ครับครับ
แล้วน้ำหนักเขาจะเยอะเรารู้สึกว่าจะเหนื่อยๆกับเขาหน่อย
อืม เออหนัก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 
หนักอยู่ ช่วงนี้ก็อ้วนท้วนสมบูรณ์ดี
ครับ ก็คือ
นะ
ปกติแล้วการสัมผัสของผมก็จะเป็นอีกแบบอะเนาะ
ใช่นั่งดีกว่านะ
อ่ะนั่งดีกว่า
เออย่อดีกว่า
อ่ะโอเค โอเค
อ่าอย่างเงี้ยคือขั้นตอนที่สี่สามารถเขาวางเงี้ยใครมาเดินจับเขาอุ้มเขาเขาก็โอเคแหละ
อืม
สามารถไปได้เลย
ก็คือส่วนมากนะครับ ที่เราพอจะรู้เนี่ยก็จะเป็นข้อมูลในเชิงวิชาการแล้วก็ในเชิงพฤติกรรมพื้นฐานนะฮะ ซึ่งแบบนี้ก็จะเป็นเชิงลึกซึ่ง พูดตรงๆนะครับว่าจำเป็นที่จะต้องเข้าถึงนะฮะไม่ใช่แค่เข้าใจนะฮะเข้าถึง
ใช่ครับ
พฤติกรรมของงูนะครับแล้วก็ มันเหมือนการละลายพฤติกรรมอ่ะพี่ดลที่ผมเห็นนะเพราะว่าเบื้องต้นเนี่ยผมอยากจะบอกนะครับว่าครั้งแรกที่พบนะฮะคือว่าเขาถูกทำร้ายก็จะมีบาดแผลที่ตรงช่วงหาง
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับแล้วก็เขาก็จะมีอารมณ์ที่เกรี้ยวกราดดุร้าย
อืมใช่
นะครับแล้วก็ไม่ยอมไม่ง่าย ผมก็ได้มอบให้พี่ดลเนี่ยช่วยรักษาเพราะว่าถ้าปล่อยไปเนี่ยอาจจะตายได้
ใช่ครับ
ก็ปรากฏว่ากลายเป็นงูจงอางตัวนี้เชื่องไปเลย
ครับ
ทำไมผมว่าคงจะมีหลายๆคนถามว่าพี่ดลทำยังไงทำไมถึงทำให้ สัตว์ที่ดุร้ายเนี่ยกลายเป็นสัตว์ที่ไว้ใจเราแล้วก็สามารถจับได้ขนาดนี้พี่
อืมจริงๆแล้วนะ พื้นฐานของสัตว์ทั่วๆไปเนาะ
ครับ
อย่างเอาสมมุติว่าเป็นคนก็แล้วกันเนาะเอาง่ายๆยกตัวอย่างง่ายๆเลยอย่างเช่นคน
ครับ อือฮึ
นะคนเราเนี่ยถ้าเขาไม่ต้องการอะไรเขาก็จะไม่เอาไม่รับ
ครับอืมอืม
แต่เขาจะต้องการในสิ่งที่เขาต้องการถ้าใครหยิบยื่นในสิ่งที่เขาต้องการให้มาเขาก็จะรับ
อือฮึอือฮึ
นะครับก็เหมือนกันงูก็เหมือนกันสัตว์อื่นๆก็เหมือนกัน
อืมครับ อือฮึอือฮึ
นะครับเขาไม่ต้องการอะไรเราไม่ให้
อืมอืม
ถ้าเราให้เขาไม่ต้องการเขาก็จะเกรี้ยวกราด
คือผมสันนิษฐานว่าส่วนหนึ่งอาจจะมาจากความคุ้นชิน คือพี่ดลอาจจะมีการคลุกคลีกับเขาอยู่บ่อยๆ
อืม
คือตอนแรกเนี่ยผมคิดว่าสัตว์ในธรรมชาติเนี่ยเขาจะมองมนุษย์ว่ามนุษย์คือศัตรูมนุษย์คือผู้ล่า
ครับ
ดังนั้นเนี่ยเวลาเขาแสดงพฤติกรรมที่ดูก้าวร้าวนี่คือการป้องกันตัว
ใช่ครับ
แต่ว่าพอจังหวะที่พี่ดลเนี่ยคลุกคลีกับเขาบ่อยๆเนี่ย พอถึงจุดหนึ่งเนี่ยเขาอาจจะรู้ว่าพี่ดลไม่เป็นภัย ทั้งไม่ว่าจะเป็น กลิ่นนะครับการสัมผัสเนี่ย
อืม ครับ
ผมมองว่า พอถึงจุดหนึ่งเนี่ยเขาจะอาจจะรับรู้ว่าเราไม่ใช่ภัยคุกคามต่อเขา
ครับ
แล้วก็พอตอนหลังเนี่ยก็อาจจะเริ่มกระบวนการ ปรับสภาพหมายความว่าในเรื่องของ การตอบสนองกับเรา
เปลี่ยนพฤติกรรม
เปลี่ยนพฤติกรรม
ครับ
นะฮะแต่ผมคิดว่าไม่ใช่ทุกตัวที่ทำแบบนี้ได้
มันอยู่ที่ว่าพื้นฐานเขามายังไง
อืมอืม
อย่างเช่นว่าโดนทำร้ายมาหนักไหม
ครับ
เขาก็จะฝังใจจำฝังใจ
อืม อืมครับ
แล้วก็จะไม่ให้อภัยอะไรยังไงเหมือนกับการเกรี้ยวกราดอยู่ตลอดเวลา
ครับครับ
ว่า คืนศัตรูนะ
อือฮึ
เจอใครก็คือศัตรูหมด
ครับ
แบบนั้นแล้วก็ถามว่าเอามาละลายพฤติกรรมได้ไหมได้แต่ว่าต้องใช้ระยะเวลานานนิดหนึ่ง
อืม อืมอืมอืม
นะครับนานนิดหนึ่งก็ต้องศึกษาเขา
ครับ ตรงนี้นะฮะก็จะเป็นเครื่องยืนยันนะครับว่า เราสามารถอยู่ร่วมกับสิ่งเหล่านี้ได้
ครับใช่ครับ
นะครับแล้วก็ไม่ต้องไปใช้ยาซึม
ใช่ครับไม่ต้องใช้ยา
นะฮะไม่ต้องไปใช้มัดปากไม่ต้องไปเย็บปากอะไร
ใช่ครับ
นะฮะ
ยังกินได้อยู่อะไรอยู่นะครับปากเขายังมีเขี้ยวมีอะไรอยู่ครบนะครับมีต่อมพิษต่อมอะไรอยู่เต็ม
ครับ ความพิษ ครับ
ยังครบครับนะครับแต่แค่ว่าเขาไม่ทำร้ายเราแค่นั้นเอง
คือความคุ้นชินก็สำคัญ
ครับ
ก็คืออย่างพี่ดลก็คือว่าจะเป็นคนที่อยู่กับเขาตลอด
ครับ
คุกคีเขาตลอดดังนั้นความไว้ใจของเขาก็จะมากกว่าเขาอยู่คนอื่น
ใช่ครับ
นะฮะเดี๋ยวขออนุญาตจับเจ้าชิโร่นะฮะ
ครับได้เลยครับ
นะครับโอเคครับ
อันเลยครับ
โอเคนะครับ
ได้เลยครับ
นี่ฮะ
อ่า
ก็จะเป็นอีกโมเมนต์หนึ่งนะครับที่เราจับงูจงอางแบบแตกต่างไปนะครับผมซึ่งตรงนี้นะครับ
ต้อง
มันเป็นเรื่องที่ เราต้องเข้าใจนะฮะคือปกติเราก็ต้องควบคุมแบบระมัดระวัง
ใช่ครับ
นะครับแต่ว่าเจ้าตัวนี้ปรับพฤติกรรมแล้วนะครับก็อาจจะสามารถ ให้อิสระเขาได้นิดนึงแต่อย่างไรก็ตามนะครับผมก็จะระมัดระวังเสมอฮะนั่นคือสิ่งที่ผมปฏิบัติมาตลอดนะฮะแล้วก็จะทำให้ผมปลอดภัยครับผม
ครับ
โอเคฮะ น่ารักมากเลยนะฮะคือตอนแรกคนละตัวกับตัวนี้เลย
ครับ
ยังคนละตัวเลยตอนแรกบอกว่า จำได้เนี่ย ที่เจอกันครั้งแรกก็คือว่าเขาบาดเจ็บมาอาจจะเพราะว่า ตื่นตกใจด้วยเจ็บตัวด้วย
เจ็บตัวด้วยใช่
ก้าวร้าวดูครับแผลเบี้ยฉกนะฮะเรียกได้ว่าเป็นงูจงอางที่ก้าวร้าวมากตัวหนึ่ง
ครับ
ก็เลยฝากให้พี่ดลดูแลนะครับสุดท้ายก็เสียงูไปแล้ว
<laughs> เสียงูแล้ว <laughs> ยังอยู่ดีครับยังอยู่ดีครับ
ยังอยู่ดีครับยังอยู่ดีครับผม
ยังเป็นงูเหมือนเดิมครับ
ครับโอเคครับ
แต่
นะครับ
โอเคลูก
โอเคนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวคืนพี่ดลดีกว่านะฮะ
อืม อืม โอเคครับ
โอเคชิโร่
มาลูกมา
อ่ะโอเค
อ่า
ก็นะฮะสุดท้ายนี้ก็พี่ดลก็จะมีช่อง YouTube
ครับ
นะครับของพี่ดลอยู่ด้วย
ครับ
ก็แนะนำเลยได้เลยครับผม
จริงๆแล้วเรามีช่องของเรานะครับในช่องของกัปตัน Snake
ครับ
นะครับที่มี YouTube ออกอยู่ อยู่บ่อยๆนะครับอยู่เลยให้กับ
ครับซึ่งคลิปที่เป็นกระแสก็มาจากช่องพี่ดลนี่แหละ
ครับ
นะครับผม
อันนี้เป็นการให้ความรู้นะครับการให้ความรู้ไม่ได้มีการแสดงอะไรเนาะ
ครับ ครับครับ
ให้ความรู้เฉยๆ
อือฮึ
จริงๆแล้วอยากจะบอกอีกนิดนึงว่า
อืม
ที่ทำแบบนี้เนาะ
อืม
กับคนที่ ทำร้ายงู
ครับ
กับคนที่เลี้ยงงูรักงู
อืมอืมอืมครับ
ชอบงูแบบเนี้ย
ครับ
ถามว่าใครผิดใครถูก
อืม
ผมต้องบอกเลยว่าไม่มีใครผิดใครถูกเนาะ
อืมอืมครับใช่ใช่
ต่างคนต่างเอาตัวรอด
อืม <laughs> ครับครับครับ
ป้องกันตัว เนอะเขาบอกว่าเขาตีงูตายเขาบอกอุ๊ยเสียดายจังเลยพูดเป็นกระแสอะไรต่างๆนานา
อืมอืม ครับ
จริงๆแล้วเราไปคอมเมนต์เขาแบบนั้นไม่ได้
ใช่อันอือฮึ
เพราะไม่รู้ว่าเขาจะถูกทำร้ายไหม
ครับจริงๆตรงนี้สำคัญมากเขาเรียกว่ามันเป็นเขาเรียกว่าความเข้าใจซึ่งกันและกัน
ใช่ครับ
บางคนเขาไม่อยากทำร้ายหรอกแต่ว่าอาจจะเป็นด้วย มันอาจจะเป็นความกังวลต่อชีวิตของบุตรหลานของสัตว์เลี้ยงเขาอาจจะมีความจำเป็นต้องทำเนี่ย
ใช่ใช่ครับใช่ครับ มันมีเหตุและผลเนาะ
คือบางทีเรา การที่จะเปลี่ยนแปลงคนเนี่ยถ้าวันหนึ่งเราไป ต่อว่าเขามันเปลี่ยนแปลงไม่ได้ครับ
ครับ
ต้องดูเป้าหมายเป้าหมายคืออะไรเป้าหมายคืออยากจะเปลี่ยนแปลงให้คนเนี่ยเขาเข้าใจ
ใช่ ครับ
แล้วก็อย่าตีงูเนี่ยมันต้องใช้วิธีการแบบว่า
ครับ
ต้องเห็นใจเขาด้วย
ใช่
เห็นใจเขาแล้วก็โอเคสิตัวนี้โดนตีตายไม่เป็นไรครับต่อไปไม่มีพิษไม่ต้องตีแล้วนะครับ
ครับ
แค่นี้นะครับเราต้องเข้าใจว่าการที่จะดึงคนเป็นแนวร่วมเนี่ยอย่าไปทำอะไรให้เขารู้สึกไม่ดี
ครับ
นั่นแหละเดี๋ยวก็เป็นประเด็นที่พี่ดนบอกพอดีเลย
ครับอีกนิดนึงนะ จริงๆแล้วถ้าเลือกได้เนาะก็เลือกได้
ครับ
พวกเรามีทีมงานอยู่เนาะ
ครับ
ทั่วประเทศไทย
อือฮึ
นะครับถ้าหลีกเลี่ยงได้เฝ้าระวังเฝ้าดู
ครับ
นะครับแล้วก็แจ้งให้พวกเราไปช่วยจับออกจากบ้านท่านให้ก็จะดีกว่า
ครับ ใช่ครับ ครับ
นะครับ
คือพี่ดนนี่ก็จะเป็นหนึ่งในทีมงานอสรพิษวิทยาของเรานะครับผมก็ยังเป็นภาคส่วนของราชการที่เข้ามาช่วยให้ความรู้นะครับแล้วก็เข้ามาช่วยแก้ไขปัญหาเรื่องคนกับงู
ครับ ครับ ครับ
นะครับตรงนี้ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนก็คนกันเองทั้งนั้นครับผม
ครับ คุยกันเองกันนะครับ
โอเคครับวันนี้ก็คิดว่าคงจะ
ครับ
พอจะเป็นเท่านี้นะฮะคิดว่า
ครับผม
คนดูคงจะได้ประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยนะครับพบกันใหม่ตอนหน้านะครับสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ